ทุกคนคะ Toca ของเรามีอัปเดตอีกแล้ว น้องอีกรู้แล้วอันนี้คืออะไร มันคือที่ดูดฝุ่นเหมือนกัน มาดูกัน ประมาณนี้ อืม อืม น่ารักมาก ไหนดูซิมันมีอัปเดตให้เราหรือยัง น้องยังไม่ขึ้นนะคะ โอเค ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย จุ๊บๆถ้ามาอีกทีเดี๋ยวบอกนะ